โอ้เย่สวัสดีครับกลับมากับ เอ่อเทเลเนอร์นะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับ ด่านไตรกีฬานะ มาพบกับผมนะ My Gamer เออ พูดแล้วว่ะ เอ้ย พูดแล้วนี่ว่ะ ไอ้บ้า ว่าตัวเอง แค่ ด่านไตรกีฬาก็ไม่ยากนะครับ แค่ถ้าฝึกทุกวันทุกวันหรือบ่อยๆนะ แต่เราต้อง เออเขาเรียกว่าอะไรอะ แบ่งนะ แบ่งหน้าที่นะ ถ้าจะเล่นเกมก็ เล่นเป็นเวลานะฮะ อย่าเล่น เล่นเป็นทุกวันนะฮะ เดี๋ยวตาเสียนะ ไม่ดีนะ ตาเสียใครรับผิดชอบครับ พ่อแม่เดี๋ยวครับ เราไม่ได้เป็นคนรับผิดชอบนะฮะ นี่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 นะ อุ้ย เห็นไหมฮะ ไม่ใส่อะไรก็เทพได้ นะ ไม่ใส่อะไรก็เทพได้ เทพได้ เทพได้เพราะอะไรครับ เทพได้เพราะความสามารถนะ อืม ความสามารถแบบกากๆนะ <coughs> เฮ้ย เฮ้ย นี่เนี่ย เฮ้ย โอ้เย่ super jump เขาเรียกว่า super jump นะ ส่วน bungee jump ก็เป็น เป็นที่เรา เอ็นนอกเรื่องแล้วเนี่ย เป็นที่แบบ เรา เขาเรียกว่าอะไร มันจะเป็นแบบเชือกอะ เชือกแล้วมัด มัดขา ปุ๊บ แล้วก็กระโดด แล้วก็ไป bungee jump แล้วก็อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้อย่างนั้นนะฮะ ก็จบนะฮะ <laughs> ไม่มีอะไรแล้วฮะ <laughs> โอเคครับ ไปเรื่อยๆนะฮะ ตามตามทางที่เขาให้นะ นี่มาถึงตรงนี้แล้วนะ จะไปถึงตรงที่เป็นสกีแล้วนะ ผ่านตรงนี้ไปก็เป็นสกีนะ แล้วก็ก็จะมีแมมมอส แมมมอส แมมมอส แมมมอสนะ เรามาสามตัว ตัวใหญ่ๆ ตัวโคตรใหญ่เลยนะ เนี่ย ตรงสกีนะ มันจะเป็นลมนะ เดี๋ยวดูนะ เนี่ย ผ่านง่ายๆนะ เดี๋ยวผมฝึกเป็น โอ้ย อุ๊ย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 เย่นะ ผ่านง่ายๆนะ แค่เรากด กด กดลูกศรตรง แล้วก็กดลูกศรซ้ายนะ ส่วนลูกของลูกศรศรขวาก็กดตามนี้เลยนะฮะ ถ้าลมมันไปซ้ายเราก็กดขวานะฮะ แล้วถ้าสมมติเราจะตกเราก็กดกระโดดนะฮะ มันจะไปทาง ทาง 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 เอ่อ ทางขวา ทางขวาที่เรากดลูกศรนะ โอ้ เย่ โอ๊ย โอ้เย่ โอ้ย อู้ผ่านฉลุยเลย
โอ้ยขาสั่นหมดแล้ว
ชืบ เย่ โอเคครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ